สวัสดีครับ เช้านี้มาเบิ่งกบ รับประทานอาหารเช้ากัน ปูน ตบโปเต็ดเปียดอยู่พัน โตไวครับโตไว แต่มันหาอะไรเหยียบกบก็ ว่า 3-4 ตัวก็พอได้ปนแล้วนี่ จัก10 ตัวก็ <laughs> ต้มส้มใส่ผักกะแยงได้ครับผมนี่ ปวดเอ็ดเปียดอยู่ครับผม ก็ปรับตัวได้ดีอยู่เด้ เพิ่นก็บ่แม่นว่าสิจับเพิ่นได้ง่ายๆเด้นี่ บ่ให้จับปานใดเด้ บ่ได้ตีนกุดมือกุดนะครับผม เลี้ยงแบบ เกาะอยู่ในป่าเขานะ ขนาดในส้น กระเบื้องนี่ยังบ่ค่อยมา อยู่ในกระเบื้องครับผม ไปอยู่น้ำกอเขา ไปมุดอยู่น้ำกอเขาครับผม ตอนนี้ก็ต้องระวังภัยทางอากาศ แล้วก็ รอบๆแพแยงนี่แหละครับผม กินกันหาวดองๆซื้อให้อาหาร เพียงพอเนาะ ปวดปวดปวด ปวดเล่นกัน แบบกัดกันเลยนี่บ่มีแล้วครับผมบ่มีกัดกันแล้ว ออแอกันแล้วผม เดี๋ยวต้องหาแนวมาบังเพิ่มให้เพิ่นอีกละพวก จอกพวกแหนนี่นะครับผม ติดตามตอนต่อไปครับ เอากันเสย จบจับจบจับอยู่ ถ้ามันหาอะไรอัน เหยียบกบหรือใส่เบ็ดกบเนาะได้ยินจบจับจบจับนี่อ่ะถือเบ็ดละบ่สิว่าเลยเนาะ ออกแหกออกแหกกันนะครับผม เดี๋ยวคนกินอิ่มแล้วปลาก็สิเข้ามาอีก ปลาก็หลายครับผมปลาเทิงเลี้ยงเทิง ธรรมชาติคือกัน โอเคขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม เดี๋ยวสิมา ถ่ายเบิ่งใหม่เด้อปูน มองนี่ปูนปูน เสียงดังไว้ก่อนนะ